รสผ้าพันแผล
เออ
รสยาสีฟัน
ฟันขาวแน่นอน <laughs> ร้องไห้เลยอันนี้เอาจริงแป๊บนึงเดี๋ยวมา เอาบ้านกดอยู่ไปก่อน ทุกคนวันนี้เรามากินบีนบูธเยลลี่ปริศนากันนะคะ แต่อยากได้รสยาสีฟัน
เอามาแปรงฟันแล้วไงเนี่ย
ใช่
ฟันเหลืองเลยเออ
ขายอยู่ซี่เดียว เอ้ยคิวเราอินเพื่อนหนึ่งสองสาม
รสชาติเป็นไง
เดือ
หู
จะอ้วก เออ อุ้ยชูอันนี้แหละ เออไม่น่าวางไว้ใจวางไว้ใจ
ไม่ได้วางไว้ใจอะไรหรอกไว้วางใจ
อันนี้นะ ตึง
อุ้ย
ตามกับหัว หัวหอมโคตรแรงเลย เขามากแล้วหัวหอมกูพุ่งขึ้นสมองไปเลยอ่ะ
รสผลไม้รวมหรืออาจจะเป็นรสถุงเท้าเน่า
อี ครั้งที่สามนี่ไม่ควร ดูสีสิ สีดูเป็นมิตรมากเลยนะ
มิจฉาชีพ
มิจฉาชีพ Wait a minute. อีถุงเท้าเน่า จะอ้วกแล้ว ถุงเท้าเน่าร้องไห้เลย อันนี้เอาจริง แป๊บนึงเดี๋ยวมา เอาบ้านกดอยู่ไปก่อน
ลูกอมปริศนาบีนบูสใครอยากกินอะไรแปลกๆก็เชิญนะเออแต่เราไม่เอาแล้ว
บ๊ายบาย
เออ
เหมือนปากอะ
อุ๊ย